สวัสดีครับไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรา จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับบ่อ ผ้าใบปลาหมอนะครับว่า หลังจากที่เราเลี้ยงปลาหมอนะครับแล้วก็ปลาดุกนะครับ ปลาหมอนี่ที่เอามาเลี้ยงนะครับขนาดประมาณ ประมาณนิ้วชี้นะครับหัวนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ปลาดุกเนี่ยก็ประมาณ นิ้วก้อยนะครับเอามาเลี้ยงครับหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ จะโตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงแบบ บ่อผ้าใบนะครับบ่อแบบนี้เป็นบ่อ แบบประหยัดนะครับราคาแค่หกร้อยกว่าบาทเองนะครับ รวมส่งนะครับ ก็ เราจะมามาให้เพื่อนได้ดูนะครับได้ศึกษาว่าบ่ออย่างเงี้ยก็สามารถเลี้ยงปลาได้นะครับลงลงทุนไม่ยากนะครับ ลงทุนไม่เยอะเราก็สามารถเลี้ยงปลาได้แล้วนะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นอาหาร ปลาดุกนะครับอาหารปลาดุกล้วนเลยครับให้ปลาหมอกินอาหารปลาดุกได้นะครับ แล้วก็มีปลาดุกปนอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำออกกันนะครับ วิธีเอาน้ำออกก็กดผ้าใบลงไปนะครับก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาน้ำออกกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็รอน้ำแห้งสักพักนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่า ปลาที่เลี้ยงขนาดแค่ไหนแล้ว น้ำก็ค่อนข้างเขียวนะครับ เมื่อโซนนี้ บ่อปลาเราตากแดดนะครับ น้ำจะเขียวนิดหนึ่งนะครับแต่ปลาสำหรับปลาดุกไม่ค่อยเป็นมีปัญหานะครับสำหรับน้ำสีแบบนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วครับระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะจับปลามาให้ดูกันเลยนะครับ เห็นแล้วยังครับ ก็ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับ ระยะเวลาเกือบเดือนนะครับ ก็ได้ ไซส์นี้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่ๆอยู่นะครับ มัน ปลาดุกเวลาเราเลี้ยงมันจะค่อนข้างจะมีตกไซส์บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัวอ่า พวกนี้นะครับไปปล่อยที่บ่อใหญ่นะครับ ส่วนปลาหมอก็นี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นประมาณหนึ่งเท่าตัวนะครับสำหรับระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ปลาหมอนี่จะใช้เวลาสี่เดือนนะครับในการจับมากินนะครับ ปลาดุกนี่มันกินเก่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงที่บ่อดินนะครับ มีปลานิลซะเยอะเลยนะครับ ปลานิลพวกนี้ก็ได้มาจากที่ตกจากในบ่อนะครับ แล้วก็มาใส่ ก็ค่อนข้างโตไวนะครับสำหรับปลานิล จะมีปลาดุกไซส์โดดนะครับ ปลาดุกถ้ากินเก่งๆนะครับ เนี่ย ได้ไซส์อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งเดือนครับ จากตัวประมาณนิ้วโป้งครับ นี่ครับ หนึ่งเดือนได้ไซส์นี้เลยนะครับ เลี้ยงเลี้ยงด้วยกันได้นะครับ แต่ว่า ปลาหมอเวลาเลี้ยงกับปลาดุกนะครับ มันจะโตช้านะครับ เพราะว่าเขากินกินช้านะครับ พวกปลาดุกนี่กินจุ กินไวครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับ ปลาดุกครับ ไซส์มันค่อยค่อนข้างจะต่างกันนะครับ ก็โดยเฉลี่ยนะครับปลาหมอก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ หนึ่งเดือนนะครับหลังจากที่เลี้ยงประมาณ ตัวเท่านิ้วนิ้วประมาณ นิ้วนิ้วชี้นิ้วโป้งประมาณนี้ครับ ส่วนปลาดุกครับ ใหญ่ๆก็ประมาณนี้ครับ ครับ ปลาหมอไซส์ใหญ่ๆก็นี่ครับ เนี่ยใหญ่สุดแล้วครับ ในการเลี้ยงหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนครับแทบจะได้กินแล้วนะครับ ดูสิครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตบ่อปลาดุกนะครับก็ เดี๋ยวประมาณอีกสองเดือนเขาเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ น่าจะเป็นความรู้นะครับให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจว่า จะเริ่มเลี้ยงปลาด้วยบ่อผ้าใบดีไหมครับก็ ดูคลิปนี้แล้วก็พิจารณาแล้วก็นำไปศึกษาดูต่อได้นะครับก็ ความเป็นไปได้นี่ก็สูงครับในการที่จะเลี้ยงให้ เป็นสัตว์เศรษฐกิจในบ้านเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ